สวัสดีครับ นี่วันนี้ช่างแบงค์ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์พามาชมบ้าน โครงสร้างเหล็กนะครับผมทรงจั่วหลังนี้สวยๆเลย ครับผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยเพิ่งทาสีเสร็จเลยนะครับผม นี่หลังนี้จะขนาด3เมตร คูณ6เมตร50นะครับผมนี่สวยๆเลยเดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับผมนี่ อันนี้ระเบียงจะขนาดเมตร50คูณ3เมตรนะครับผมมีมานั่งยาวๆเลยสวยๆนั่งสบาย มาพร้อมกับฝ้าเพดานสวยๆฝ้ารอบนอกจะ เป็น เขาเรียกอะไรรูระบายนะครับผมรูระบายอากาศได้นะครับผมนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน นี่ประตูของเราก็เป็น UPVC นะครับผมกันฝนกันแดดได้สบายนี่ภายในเพิ่มความแสงเพิ่มแสงนิดนึง โอเคนี่ภายในนะครับผมของกว้างเลยนะครับผมนี่ภายใน นะครับผมเราก็จะมีบานเลื่อนให้นะครับผมนี่บานเลื่อนลื่นๆเลย นะครับผมนี่บานเลื่อน นะครับผมนี่ห้องใหญ่ๆเลย นะครับผมนี่ก็จะมีประตู ด้านหลังเผื่อต่อครัวอะไรด้านหลังได้นะครับผมนี่เปิดไปด้านหลัง นี่อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผม นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำสวยๆเลย นะครับผมมาพร้อมสุขภัณฑ์ครบนะครับผมฝักบัว ชักโครกอ่างล้างหน้าครับผมนี่ราวตากผ้านะครับผมนี่มีครบนะครับผมนี่ตรงนี้เราต่อเป็นจะต่อก๊อกเพื่อใส่ถังอาบน้ำขันนะครับผมได้เลยตัวนี้ใหญ่ๆแล้วก็มาพร้อมกับช่องระบาย นะครับผมช่องแสงระบายอากาศนะครับผมระบบไฟมีครบมาพร้อมนะครับผมหลังนี้นี่ ครับผมลองไฟเรียบร้อยติดเปิดติดปกตินะครับผมนี่ แล้วเรามีแถมตู้กันดูดนะครับผมตู้คอน sumer กันดูดนะครับผมนี่นะครับผมเพื่อรองรับติดตั้ง A ได้นะครับผมนี่สวยๆเลยครับผมส่วนราคาอยู่ที่หลังนี้นะครับผมอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับผมนี่ 195,000 บาทนะครับ นี่หลังนี้ สวยๆเลยขนาด3คูณ6เมตรนะครับ นี่3คูณ6เมตรนี่บานเลื่อนสวยๆแน่นหนาแน่นอน นะครับผมอันนี้จัดโปรหน้าฝนปกติราคาจะ 220,000นะครับหลังนี้ อันนี้ผมจัดโปร 195,000นะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย นี่สวยๆเลยนะครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้ที่เบอร์ 0879575737 นะครับผมยังไงฝากร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์ร้านของช่างแบงค์เองนะครับผมนี่สวยๆมีประตูออกด้านหลังเพื่อต่อห้องน้ำท่อนี่ผมให้ดูท่อพวกระบบท่ออะไรเนี่ยผมต่อออกมาให้แล้วพร้อมจำเข้าใช้ได้เลย นะครับผมนี่โอเค ครับผมสวัสดีครับ